Fundamental หรือปัจจัยพื้นฐานของคริปโตเคอเรนซีมีจริงหรือไม่ต้องรู้อะไรบ้าง วันนี้หาคำตอบพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Make a Wealth รายการที่จะช่วยให้ผู้ฟังทุกท่านเนี่ยพัฒนาความรู้ความสามารถในการลงทุนครับ อยู่กับผมแน็กโอลเมจันเสน Investment Consultant จาก Merkle Capital ครับ หลายๆท่านเนี่ยมักจะมีคำถามสงสัยกันเข้ามานะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคริปโตเคอเรนซีมีพื้นฐานที่จับต้องได้หรือว่า Fundamental หรือไม่ แน่นอนนะครับว่าผู้ฟังทุกท่านเนี่ยหลายคนมาจากกลุ่มของตลาดหุ้นนะครับก็จะมีเรื่องของการแสดงงบการเงิน ซึ่งแสดงถึงไม่ว่าจะเป็นรายรับรายจ่ายรวมไปถึงผลกำไรของแต่ละบริษัทนะครับแต่ว่ากลับกันในโลกของคริปโตเคอเรนซีนะครับอาจจะมองไม่เห็นในส่วนของงบการเงิน เพราะว่าไม่สามารถจับต้องได้ ดูเหมือนจะไม่มีปัจจัยพื้นฐาน แต่วันนี้เนี่ยจริงๆ ผมต้องขอบอกแบบนี้เลยนะครับว่าจริง ๆ แล้วคริปโตเคอเรนซีของเราเนี่ยก็มี fundamental เช่นเดียวกันนะครับผมซึ่ง fundamental เหล่านี้เนี่ยสามารถตรวจสอบได้แบบ real time จากข้อมูล on chain เลย โดยข้อมูลที่สำคัญในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง ผมจะมายกตัวอย่างให้ฟังกันครับ อย่างที่ผมเคยแนะนำใน episode ล่าสุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำว่า market cap fully diluted valuation total value lock เนี่ยก็เป็นหนึ่งในพื้นฐานสำคัญที่สามารถช่วยวัดผลวัดมูลค่าของคริปโตเคอเรนซีแต่ละโปรเจกต์ได้นั่นเอง แต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาสำคัญเนี่ยผมขออนุญาตแนะนำหนึ่งคำครับ นั่นก็คือ tokenomics นั่นเอง ซึ่งภาษาไทยเนี่ยก็แปลได้เป็นคำว่าเศรษฐศาสตร์ของเหรียญนะครับผมหรือว่าให้เข้าใจแบบง่ายเลยเนี่ยก็คือถ้าหากผู้ฟังทุกท่านเนี่ยเข้าไปศึกษา tokenomics ของแต่ละแพลตฟอร์มแต่ละโปรเจกต์แล้วเนี่ยเราก็จะทราบถึงโมเดล การแจกจ่ายการจำหน่ายเหรียญหรือว่าโมเดลภาพรวมของเหรียญทั้งหมดในแพลตฟอร์มนั้นนั่นเองนะครับยกตัวอย่างคำแรกที่ควรจะรู้จักเลยเนี่ยก็คือคำว่า max supply หรือว่า total supply ครับ max supply เนี่ยก็เหมือนกับจำนวนมูลค่าเหรียญที่มีโอกาสเกิดขึ้นทั้งหมดแล้วกัน ซึ่งต้องบอกว่าจำนวนตัวเลขนี้เนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนได้เนื่องจากว่าข้อมูลทั้งหมดถูกกำหนดอยู่ใน smart contract นั่นเองนะครับยกตัวอย่างอย่างง่ายเลยเนี่ยหลายๆท่านก็น่าจะเคยได้ยินคำว่า Bitcoin มีทั้งหมดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญนะครับหมายความว่า Bitcoin จริงๆแล้วเนี่ยมี max supply อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญนั่นเองครับถัดมาหลังจากที่รู้จักคำว่า max supply แล้วเนี่ยเป็นอีกคำหนึ่งเลยที่ไม่ควรข้ามเลยนะครับก็คือคำว่า circulating supply หรือภาษาไทยเนี่ยก็คือจำนวนเหรียญที่หมุนเวียนอยู่ในระบบนั่นเองครับแน่นอนนะครับว่า Bitcoin เนี่ย max supply อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านใช่ไหมครับณปัจจุบันนี้เนี่ยหลายๆท่านอาจจะไม่ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ย circulating supply ของ Bitcoin อยู่ที่ สิบเก้าจุดเจ็ด ล้านเท่านั้นเองนะครับหมายความว่าจริงๆแล้วจะมีเหรียญอยู่ทั้งหมด หนึ่งจุดสาม ล้านที่ยังไม่ได้ถูกปลดล็อกออกมานั่นเองครับแน่นอนในอนาคตจะมีการปลดล็อกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจำนวน circulating supply นะครับก็จะ max สุดๆ อยู่ที่จำนวน total supply หรือว่า max supply ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเท่านั้นเองครับพื้นฐานสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับนอกจากที่เรารู้จำนวน max supply แล้วรู้ circulating supply แล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือ market cap นะครับ market cap เนี่ยหรือว่าให้เข้าใจง่ายเลยเนี่ยก็คือมูลค่าตลาดนั่นเองนะครับโดยวิธีการคำนวณเนี่ยเราจะเอาตัวของ circulating supply หรือว่าเหรียญที่มีอยู่ในระบบวันนี้เนี่ยคูณกับจำนวนราคาเหรียญนั่นเอง ยกตัวอย่างอย่างเช่น สมมุติว่าวันนี้ circulating supply ของ Bitcoin อยู่ที่ สิบเก้าจุดเจ็ด ล้านใช่ไหมครับเราก็ไปคูณกับราคาของ Bitcoin เพื่อจะได้ market cap ของ Bitcoin นั่นเอง ซึ่งตัวของ market cap เองเนี่ยก็สามารถบ่งบอกได้นะครับผมว่า ณวันนี้เนี่ยราคาของคริปโตเคอเรนซีตัวนั้นๆเนี่ยมูลค่าตลาดใหญ่หรือว่าเล็กมากน้อยขนาดไหนนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถนำไปเปรียบเทียบกับแพลตฟอร์มโปรเจกต์อื่นๆได้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่า Market Cap เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งในปัจจัยพื้นฐานหรือว่า Fundamental สำคัญเลยที่เราเนี่ยใช้มักดูในส่วนของราคาหรือว่าโอกาสความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในคริปโตเคอเรนซีนั่นเองครับหลังจากที่รู้แล้วนะครับว่า Circulating Supply เนี่ยนำมาคำนวณ Market Cap ได้ ดังนั้นเนี่ยมาหาคำตอบกันครับว่า Max Supply เนี่ยเอามาคำนวณเป็น Data อะไรบ้าง แน่นอนเลยครับ เอฟ ดี วี เป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่สำคัญหรือว่า fully dilute valuation นั่นเองครับถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆเลยเนี่ยก็เหมือนกับมูลค่าตลาดณวันที่ยังปลดไม่ครบกับวันที่ปลดเหรียญครบแล้วนั่นเองนะครับให้ผมยกตัวอย่างเลยเนี่ยก็เหมือนกับแพลตฟอร์ม A กับ B ณวันนี้เนี่ยมี Market Cap เท่ากันที่หนึ่ง billion ซึ่งแพลตฟอร์ม A เนี่ยมีการปลดเหรียญออกมาทั้งหมดแล้ว แต่ว่าแพลตฟอร์ม B เนี่ยปลดเหรียญออกมาเพียงแค่ครึ่งเดียวหรือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง แน่นอนนะครับว่าในอนาคตเนี่ยแพลตฟอร์ม B ก็จะมีการปลดล็อกเพิ่มมาอีก หนึ่ง เท่าถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่านักลงทุนที่มีความเชื่อมั่นว่ามูลค่าตลาดของทั้ง สอง แพลตฟอร์มนี้เนี่ยควรที่จะอยู่เท่ากันที่หนึ่ง billion จริง ๆ แล้วเนี่ยแพลตฟอร์ม B ราคาเหรียญเมื่อมีจำนวนหุ้นที่เพิ่มขึ้นมา หรือว่าจำนวนโทเค็นที่เพิ่มขึ้นมาสู่ตลาดเนี่ยราคาก็ควรจะลดลงครึ่งหนึ่งแน่นอนนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่า เอฟ ดี วี เนี่ยสามารถช่วยบ่งบอกถึงความเสี่ยงที่มีโอกาสเกิดขึ้น ให้เราควรจะระวังตัวได้มากขึ้นนั่นเองครับอีกหนึ่งปัจจัยพื้นฐานสำคัญในโลกคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็คือ total value lock หรือว่า ที วี แอล นั่นเองครับถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยก็คือจำนวนเม็ดเงินที่ถูกล็อกอยู่ในระบบนั่นเองครับอยากให้ผมแนะนำเข้าใจแบบง่ายๆเลยเนี่ยหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยแพลตฟอร์มไหนก็ตามที่มีเม็ดเงินของนักลงทุนล็อกอยู่ในนั้นเยอะเนี่ยครับหมายความว่านักลงทุนเนี่ยค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในแพลตฟอร์มเหล่านั้นนั่นเอง หมายความว่าถ้าสมมติแพลตฟอร์ม A มี ที วี แอล เยอะกว่าแพลตฟอร์ม B แล้วจริงๆเนี่ยนักลงทุนส่วนใหญ่นะครับเชื่อมั่นในแพลตฟอร์ม A มากกว่านั่นเอง แล้วก็ทำให้เราเนี่ยตัดสินใจที่จะเลือกลงทุนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับทีนี้มาดูพร้อมกันครับว่าถ้าหากอยากจะนำไปวิเคราะห์สถานการณ์จริง ๆ แล้วเนี่ยสามารถนำไปวิเคราะห์อย่างไรได้บ้าง ผมขอยกตัวอย่าง Ethereum เหรียญ top สอง ในโลกคริปโตเคอเรนซีแล้วกันครับจากข้อมูลที่ผมอัปเดตในวันนี้เนี่ยต้องบอกนะครับว่า Market Cap ของ Ethereum เองเนี่ยสูงถึง สี่ร้อยยี่สิบหก ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับผมซึ่งหากไปดูจำนวนของ เอฟ ดี วี หรือว่า Fully Diluted Valuation แล้วเนี่ยก็จะพบได้นะครับว่า Ethereum เองเนี่ยจริง ๆ แล้วนะครับก็มี เอฟ ดี วี หรือว่า Market Cap อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบหก ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเท่ากันเลยนะครับหมายความว่ายังไง หมายความว่าณวันนี้จริง ๆ แล้วเนี่ย Ethereum นะครับจะไม่มีการปลดล็อกเหรียญเกิดขึ้นในอนาคตอีกนั่นเองนะครับนอกจากการเป็น reward ให้กับในกลุ่ม Validator หรือว่า Staker นั่นเองนะครับนอกจากนั้นแล้วถ้าหากไปดูอีก Data หนึ่งที่สำคัญ อย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับว่า ที วี แอล เป็นอีกหนึ่ง Data ที่สำคัญใช่ไหมฮะ ที วี แอล หรือว่า Total Value Lock ของ Ethereum เองเนี่ยณวันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าสูงถึง หกหมื่นสามพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับซึ่งสูงกว่า Market Cap หรือว่า Fully Diluted Valuation เท่าไหร่ลองไปกดคำนวณในเครื่องคิดเลขกันได้ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยบ่งบอกได้ถึงว่านักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยครับเชื่อมั่นใน Ethereum สูงมากๆเลยเมื่อเปรียบเทียบกับแพลตฟอร์มหรือว่ากลุ่มของบล็อกเชนอื่นๆนั่นเองครับและนอกจากปัจจัยพื้นฐานที่ผมพูดไปข้างต้นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Market Cap เอฟ ดี วี หรือว่า ที วี แอล จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่า Fundamental ของ Cryptocurrency เนี่ยมีแยกย่อยลงไปอีกเป็นจำนวนมากเลยนะครับซึ่งผมเนี่ยอาจจะไม่ได้ยกตัวอย่างอย่างชัดเจน แต่ว่าขอเกริ่นให้ฟังแล้วกันนะครับเพื่อที่จะทำให้นักลงทุนทุกท่านที่ฟังอยู่ในรายการเนี่ยสามารถนำไปวิเคราะห์กับเหรียญหรือว่านำไปวิเคราะห์กับโทเค็นที่ตนเองเนี่ยเลือกที่จะศึกษาและก็ลงทุนในอนาคตได้แล้วกันนะครับเริ่มต้นอย่างแรกเลยเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่า Foundation หรือว่าทีมงานสำคัญมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการดูประสบการณ์ของทีม ความมีชื่อเสียงนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือเปล่า ประวัติการทำงาน เขาเคยอยู่ในวงการคริปโตเคอเรนซีอยู่ในวงการ เว็บ ทรี Innovation มากน้อยขนาดไหน ถัดไปนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยอย่างที่ สอง เลยเนี่ยก็คือเทคโนโลยีหรือว่า Innovation ของแพลตฟอร์มนั่นเองนะครับบางโทเค็นเนี่ยแน่นอนนะครับยกตัวอย่างเลยเนี่ยอย่าง Layer ทู Layer ทูเนี่ยมีเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็น ซี เค ถูกไหมฮะหรือว่าเป็น Optimistic ซึ่งความสำคัญของ ซี เค หรือ Optimistic เนี่ยก็ต่างกันทำงานต่างกัน ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญเลยที่เราควรจะต้องพิจารณานะครับผมว่าเราเนี่ยเชื่อมั่นในเทคโนโลยีแบบไหน หรือว่ารับความเสี่ยงในเทคโนโลยีแบบไหนได้นั่นเองนะครับถัดไปมากกว่านั้นนะครับคือ tokenomic อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับ tokenomic เนี่ยนอกจากเรื่องของ max supply เรื่องของ circulating supply แล้วเนี่ยยังมีเรื่องของ token distribute หรือว่าเป็นการจำหน่ายเหรียญนั่นเอง จริงๆต้องบอกนะครับผมว่าการปลดเหรียญเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการปลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ปลด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆเนี่ยมันมีdetail มากกว่านั้นนั่นเองนะครับเหรียญ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วจริงๆเนี่ยบางครั้งนะครับผมบางแพลตฟอร์มอาจจะมีการแบ่งให้ทีมนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แบ่งให้ Investor ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วแบ่งให้ Community ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือเนี่ยอาจจะเอามา run ระบบนะครับผมเพื่อให้ตัวของโทเค็นเองเนี่ยสามารถไหลเวียนได้แบบธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมหรือว่าค่อนข้างที่จะออร์แกนิก ซึ่งแน่นอนว่าฟอร์มหรือว่าแต่ละโปรเจกต์นะครับก็จะต่างกันเช่นเดียวกัน บางแพลตฟอร์มเนี่ยอาจจะให้ทีมเยอะ บางแพลตฟอร์มอาจจะให้ community เยอะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ส่งผลต่อราคาในอนาคตแน่นอนนะครับอย่างง่ายๆเลยนะครับต้องบอกเลยว่าบางกลุ่มนะครับบางโทเค็นเนี่ย community อาจจะอยากเทขายบางโทเค็นทีมหรือว่า Investor อาจจะอยากเทขาย ดังนั้นเนี่ยก็ต้องดูสัดส่วนในการจำหน่ายเหรียญให้ดีแล้วกัน เพื่อที่จะเลือกว่าเราเนี่ยควรลงทุนในตัวไหนที่เราต้องการนั่นเองครับ อย่างที่สี่นะครับก็คือ roadmap นั่นเองหรือว่าแผนพัฒนา แน่นอนว่าโปรเจกต์ที่ดีเนี่ยจริงๆควรจะต้องมี roadmap ให้เราเห็นเป็นรูปเป็นร่าง แล้วดีมากกว่านั้นจริงๆเนี่ยควรจะต้องมีการ recheck ว่า roadmap ที่เคยตั้งไว้เนี่ยได้ทำหรือว่าทำผ่านตามที่ต้องการหรือไม่นั่นเองครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับผมว่า roadmap เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ทำให้นักลงทุนหลาย ๆ ท่านเนี่ยมีความเชื่อมั่น หรือว่ามีความคาดหวังเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองครับ ถัดมาก็คือคู่แข่งนั่นเองครับ อย่างที่ผมบอกข้างต้นไปเลยนะครับว่าอย่าง Layer ทู ตัวอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Optimistic หรือว่าฝั่ง Zero Knowledge หรือว่า ซี เค เนี่ยครับก็มีแพลตฟอร์มในแต่ละ sector ย่อยลงไปอีกนั่นเองนะครับ อย่าง Optimistic เนี่ยก็มีเหรียญอย่าง Optimism ใช่ไหมฮะ หรือว่า Arbitrum ที่มีการแข่งกันสามารถวัดผลกันได้ เปรียบเทียบกันได้ ฝั่ง ซี เค เนี่ยก็มีหลายแพลตฟอร์มเลยที่กำลังเกิดใหม่ แล้วก็กำลังแจกโทเค็นอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถตรวจสอบได้นะครับผมว่าแพลตฟอร์ม A กับ B เนี่ยมี roadmap ยังไง มีทีมงานยังไง สามารถวัดผลประเมินร่วมกันได้เพื่อหานะครับผมว่า ทั้งสองเนี่ยเดินทางไปถึงไหนในโลกของคริปโตเคอเรนซีกันบ้างแล้วนั่นเองครับ อีกหนึ่ง fundamental สำคัญนะครับก็คือ Investor กับ Partner นั่นเองครับ หลาย ๆ ท่านถ้าหากอยู่ในโลกของธุรกิจเนี่ยจะรู้เป็นอย่างดีนะครับว่าการมี Partner เยอะหรือว่ามี Connection ที่ใหญ่เนี่ยจะเป็นเรื่องที่ดีต่อโลกธุรกิจนะครับแน่นอนในฝั่งคริปโตเคอเรนซีก็เช่นเดียวกันครับ การมี Investor ที่ใหญ่แข็งแรงนะครับ มีเงินทุนรับรอง support ที่เพียงพอ รวมไปถึงมี connection ที่ใหญ่กว้างขวางเองเนี่ยก็จะสามารถทำให้แพลตฟอร์มหรือว่าโปรเจกต์เหล่านั้นเนี่ยสามารถลองผิดลองถูกได้มากยิ่งขึ้นนะครับ สามารถโปรโมทหาแนวทางในการขยายเครือข่ายได้ไกลมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันนั่นเองครับ แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันกับ Investor และก็ Partner เลยเนี่ยก็คือ Community นั่นเองครับ ต้องบอกนะครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ยในคริปโตเคอเรนซี Community เนี่ยมีความสำคัญมาก เนื่องจากว่าการที่จะขยายคนรู้จักเนี่ยครับหรือว่าทำให้เทคโนโลยีเรามีคนใช้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าการเข้าถึงแบบออร์แกนิกเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ย community ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ช่วยขับเคลื่อนนะครับให้แพลตฟอร์มเนี่ยมีการเข้าถึงมากยิ่งขึ้น มีคนรู้จักมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงทำให้มีเม็ดเงินใหม่ไหลเข้าในราคาเหรียญของแพลตฟอร์มนั้นๆมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับสุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนคาดคิดไม่ถึง แต่ว่าผมเนี่ยคิดว่าปัจจัยนี้เนี่ยก็เป็นปัจจัยสำคัญเช่นเดียวกัน ก็คือ auditor นั่นเองนะครับต้องดูเลยนะครับผมว่า audit ที่มาตรวจแพลตฟอร์มที่เราเลือกอยู่เนี่ยดีมากน้อยขนาดไหนมีชื่อเสียง หรือว่ามีประวัติในการตรวจสอบแพลตฟอร์มอื่น ๆ หรือไม่นะครับแน่นอนว่าถ้าหาก audit ที่มาตรวจสอบเนี่ยมีชื่อดังนะครับแล้วก็บริษัทที่เคยผ่านนะผมหรือว่าแพลตฟอร์มที่เคยผ่าน audit เจ้านี้เนี่ยดีหมดเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยแพลตฟอร์มที่เราเลือกหรือว่าเชื่อมั่นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน่าเชื่อถือไว้ใจได้นะครับแต่กลับกันถ้าหากสมมติเราไปเจอแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งที่มี audit ไม่ค่อยมีชื่อนะครับผมหรือว่า audit นั้นเคยตรวจสอบแต่แพลตฟอร์มที่มีการโกง เราก็ค่อนข้างที่จะรู้ได้อย่างหนึ่งนะครับผมว่าเราเนี่ยควรจะต้องระวังตัวกับแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มนี้ที่เราเลือกนั่นเองนะครับสุดท้ายนะครับผมขอสรุปแบบนี้เลยว่า Fundamental ในโลกของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยจริง ๆ แล้วมีครับ เช่นเดียวกันกับฝั่งหุ้น แต่ว่าการดูปัจจัยพื้นฐานเนี่ยอาจจะต่างกันเล็กน้อยนะครับซึ่งอย่างที่ผมยกตัวอย่างไปเลย มีปัจจัยพื้นฐานโลกคริปโตเคอเรนซีอีกจำนวนมากที่ผมไม่ได้ยกตัวอย่างมา แต่ผมเชื่อว่าที่ผมยกตัวอย่างไปวันนี้เนี่ยก็เพียงพอแล้วก็เป็นประโยชน์แก่นักลงทุนทุกท่านแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่ศึกษาแพลตฟอร์มไหนอยู่หรือว่าโทเค็นไหนอยู่เนี่ยอาจจะลองไปทำการบ้านเพิ่มเติมดูนะครับผมเชื่อว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้ไม่มากก็น้อยแล้วกัน ดังนั้นเนี่ยวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนหวังว่าทุกท่านเนี่ยจะมีความสุขในโลกของคริปโตเคอเรนซีนะครับอย่าลืมการลงทุนมีความเสี่ยง แต่ว่าความเสี่ยงเนี่ยสามารถลดได้ด้วยความรู้นะครับ ผมแน็กวรเมธจันเสน สวัสดีครับ
คริปโตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ ผลตอบแทนของสินทรัพย์ดิจิทัลในอดีต หรือผลดำเนินการในอดีตมิได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลตอบแทนสินทรัพย์ดิจิทัล หรือผลการดำเนินงานในอนาคต